ไม่ซุงแค่เมื่อไหร่เฮาติมาย่าเงิน ว่าเงินเฮาหอมที่เฮาออมมาเนี่ยตลอดเวลาห้าหกเหลือนเนี่ยติหลายๆบาทนี่ค่ะเนาะสูนะอันไหนก็อ่ำตั้นเต็มเนี่ยค่ะสูอ่ำตั้นเต็มนะคะหมอกครึ่งค่ะเนาะหมอกครึ่งนึงเนี่ยค่ะแต่อันได้เต็มปึ๊กปึ๊กเนี่ยค่ะหมักสิบบาทหมักห้าบาทอะไรมีสามอุ๊บเนี่ยค่ะสูอะไรนักนะรู้เนี่ยมีสามอุ๊บเนี่ยค่ะสู อ่าคลิปในติยากอีกก่อนหนึ่งเนี่ยค่ะเนาะเปิดด้วยค่ะว่ามันมันเต็มมีหลายบาทเนี่ยค่ะเนาะเฮาเดี๋ยวมันเนี่ยสูระหว่างสี่อุ๊บเนี่ยค่ะเนาะเฮาเดี๋ยวย้อนยาย้อนแกก่อนนะสูนะ ไปแล้วยี่สิบนาทีนะคะยังเอาออกไม่หมดนะคะไปหมดเลยสุกอยู่ก่อนแน่ เหรียญสิบบาทหมักหมักหมักสิบบาทหลายๆสุกอยู่ก็เฮ้ยอย่างนั้นชัดเชื่อหรอตัว หมักสิบบาทนั่นป๊อไผ่ไผ่ตอกค่ะตอกนั่นทางอุ๊บนึงค่ะในผักสักค่ะในผักไปนางเห็นนับค่ะ นี่สู ไปเย่าค่ะต้องขึ้นทางนำนะเนาะ ขึ้นทางนำนะสูแค่หูก็ นับบ่พูกนับหมอกสามบ้านในเดี๋ยวเย่าสูแค่หูก็ สูนะครับ แผนกแผนกนับเงินเฮา นับหลายๆพันแล้วแม่หลายร้อยล่ะ อันนี้ผักแผนกซุกซักค่ะสัว ในแผนกหลักค่ะมือค่ะได้ปกป้องอะสุกหัวมันจะหังแก่ออก แก่ออกมานะแก่ออกจากปุ้งนะสุกแก่หยับน่ะ ได้แค่กันหัวกับสุกแล้ว แล้วแค่ห้าหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นว่าสุดเด้อตายแล้วเจ้าเจ้า ว่ามาเป็นเป็นห้าเรือนหกเรือนแล้วแค่กันไหนเจ้าเจ้าเกินหนาวอ่ะ เจ้าเจ้าอันแต่ว่าบาบาร้อยบาพันได้เลยหมอกหมอกหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าก็เลยค่ะ โอเคให้โอเคแต่มันก็จะสั่ง ในค่ะกูก็กูโกนค่ะผลของก้นจึกอ้อมค่ะสู อ้อมกูวันกูวันค่ะวันสามสี่ร้อยค่ะมีอีกก็ย่อมอ้อมออดนี่ค่ะเนาะเฮาได้อ้อมเป็นสองปอกค่ะเฮาได้อ้อมเป็นสองเมลค่ะอ้อมเบาร้อยกับเบาพันนี่ค่ะเนาะเพราะมีนำก็อ้อมนำค่ะมีเอก็อ้อมเอแต่ว่าที่ขาดอำไรค่ะเรียนค่ะอันนี้เป็นเรียนสิบเรียนห้าหลายๆค่ะสูเรียนสิบเรียนห้าอะไรเป็นหมื่นปลายสูหมื่นปลายค่ะเนาะตั้งสี่ตั้งหมดก็เลยหกหกหมื่นปลายเนี่ยเขาเกือบเจ็ดหมื่นนิดๆนี่ค่ะเนาะสูเนาะ อ่า ออมมาประมาณหมอกห้าเลือนหกเลือนก้อยเนี่ยค่ะสูในมันจำเป็นอ่ะจำเป็นการไรบ่เนี่ยครับ จำจำเป็นการไร อ่าเป็นทูบนี่ค่ะเนาะสูประมาณทูบค่ะอ่านมกมีหมอกไอ้หมอกไอ้พันล้านไอ้ทูบเนี่ยค่ะสูย้อน มันเฮ็ดแล้วค่ะสูเพราะว่ามันอ่ำมีเงินกินข้าวสูก็อยู่ก็จำเป็นการไรทูบค่ะอันไหนเนี่ยก็ เอามาจ่ายกินนะครับเพราะว่าโควิดมันระบาดรับรอบสี่รอบห้ารอบพวกไปมันก็โอไมครอนโอไมยีโอไมเจ็ดก็มาแทงสูในค่ะมีกันได้ในค่ะสูเนาะเฮ้อนะยากว่าสูย้อน กว่าอาบน้ำยุบตัวยอขี้กับเตียนนอนเอาค่ะสูบ๊ายบาย
我对岸在白那
风雨飘泊的残楼再聚首。戏子多情，可怜一处情深久，满座衣冠。